สวัสดีครับผม LK Auto นะผมวันนี้พามาดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับงานอุปกรณ์นะฮะแปลง Fortuner Legender ใหม่ สองพันยี่สิบ นะครับผม วันนี้พามาดูสีดำนะครับผมเป็นสีดำสองหนึ่งแปดนะฮะ มาพร้อมกับ part อะไหล่ดำนะครับผมทั้งหมดเลยนะฮะจะเป็นตัวกันชนด้านหน้านะครับผมกันชนด้านหลังนะครับผม เป็นสีแท้โรงงานนะฮะ เดี๋ยวพาดูสีใกล้ๆกันนะฮะตัวนี้เป็นเมทัลลิกสองหนึ่งแปดนะครับเป็นประกายมุกสีน้ำเงินนะครับผม แล้วก็ตัวลิ้นด้านล่างนะครับผมสีดำดำดำเงาด้วยกันนะครับผม ทั้งหน้าและหลังเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ตัดอกเป็นสีดำด้วยกันนะฮะ เพิ่มมิติความดุดันให้กับตัวรถได้เป็นอย่างดีนะครับผม คิ้วไฟนะฮะสีดำนะครับผม กระจังหน้าสีดำเงานะครับผม ช่องลมนะครับสีดำนะฮะ มีเบ้าไฟตัดหมอกสีดำนะครับผมแล้วก็พร้อมไฟตัดหมอก แอล อี ดี ตัวใหม่นะครับผม คิ้วด้านข้างนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัว คิ้วด้านหลังนะฮะ Fortuner Legender นะครับผม ไฟเลี้ยวนะครับผมไฟเลี้ยวไฟหรี่ในตัว นะครับผมแล้วก็ตัว ไฟหน้าแบบใหม่นะครับผม มาพร้อมกับตัวไฟท้าย Light Guiding แบบใหม่ด้วยนะฮะ ตัวนี้เป็นคิ้วท้ายนะครับผมคิ้วท้าย Legender มาพร้อมชุดใส่ไฟนะฮะตัวปิดกรด้านในนะฮะมีให้ด้วยนะครับผมกุล้อนะครับเปลี่ยนใหม่ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ตัว แผงกันลมหม้อน้ำนะครับผมมีให้ด้วยนะครับผม อันนี้กันโคลนด้านหลังนะครับมีให้ด้วยนะครับผม สำหรับ LK Auto ของเรานะฮะจัดครบจัดเต็มนะฮะสำหรับชุดแปลงตัว Fortuner Legender ใหม่ตัวนี้นะครับผม ท่านใดสนใจติดตั้งก็สามารถที่ติดต่อสอบถามได้ที่ LK Auto ได้เลยนะครับผมไงฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ